ดูแลให้เองเลยนะครับเนี่ย โอ้หลังจากรับใช้พระอาจารย์มานาน พิการสงกรานต์นพยุทธ ตรงนี้ สิ่งหนึ่งที่จะเปลี่ยนก็คือเรากตัญญูต่อครูบาอาจารย์ สำเร็จไปแล้วหนึ่งชั้น
สมิงอ่ะ
นี่ครับโอ้โหนี่พระอาจารย์ยอดก็ดูแลอย่างดีครับผม โอ้โห นี่ก็ เขาเรียกว่าอะไรศิษย์ทั้งนั้นเลยเนี่ยลูกศิษย์พระอาจารย์ทั้งนั้นเลย ศิษย์คนสำคัญ บวช
เต็มหัวเลยเต็มหัวเลยหูข้างหูด้วยอะไรด้วยเดี๋ยวไปล้างออกทีหลัง เออนั่นแหละเดี๋ยวล้างออกทีหลัง ปล่อยมันแห้งเลย
นี่พระอาจารย์ท่าน
เข้าตาไหม
ดูแลเองครับ